สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ วันนี้จะมานึ่งข้าวนะคะ แล้วก็มาดูโอ้โห อ่า ฟักอ่า ฟักทองนะคะ ฟักทองก็เป็นแล้วนะคะ อ่าพ่อฟื้นปลูก พริกก็ต้นเล็กๆก็เป็นนะคะเนี่ยค่ะ ต้นเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่หญ้ายังไม่ได้ ถอนหญ้าเลยนะคะนี่ค่ะพริก แล้วก็ ฟักอะไร ฟักหอมก็มีนะคะ ฟักหอมนี่ อยู่ไหนเนาะฟักหอมนู่นนะคะ นู่น ฟักหอมก็หลายลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อน เดินเข้าไปกลัวเหยียบ กลัวเหยียบอันนี้ อุ้ย นะคะนี่ค่ะ ฟักหอมก็เป็นแล้วนะคะนี่ค่ะ เป็นอันนี้นี่ค่ะหนึ่งลูก สองลูกนี้นะคะ ก็สามลูกนะคะนี่ สามลูกแล้วอุ้ยกัดเลยนะคะ อันนี้มาแล้วก็กัดเลย อุ้ย ฟักหอมนะคะ ฟักหอมนี่ก็ สามลูกแล้วสี่ลูกนั้นนะคะ สี่ลูกนั้น สี่ลูกอันนี้ไม่มีนะคะ สี่ลูกแล้ว อันนี้พ่อฟื้นจะ ทำเอามาถั่วขึ้น นะคะแน่ค่ะ จะเอาถั่วขึ้น อ่ะ อ่ะ นี่ค่ะ จะขึ้นแล้ว อันนี้ก็ขึ้นเลยนะคะ ถ้าอยากขึ้นก็ขึ้นเลย นี่ อ่ะ ขึ้นแล้ว อันนี้ก็ขึ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ถั่ว ถั่วถั่วถั่ว พริกนะคะเนี่ยพริก ไปดูฟักทองก่อน ว่าเป็นกี่ลูก เป็นกี่ลูกแล้ว ลูกนี้ลูกใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่เริ่มเทิ่มเลย นี่ ฟักนะคะ ปูนตัวนั้นก็มีนะคะ โอ้เยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ ฟักอยู่ตรงนั้นเลย นี่อยู่ในร่มอันนั้นด้วยนะคะ เยอะอยู่ โอ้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 กลัวตกนะคะ กลัวตกภูเขา เดินดีๆ อุ้ย อุ้ย กลัวตก กลัวตก หญ้าเขารกนะคะ ปลูกแล้วก็ อันนี้ฟักทองนะคะ ฟักทองนี่ก็อร่อยอยู่นะคะ นี่ ฟักทองค่ะ ก็หยอดไว้อย่างนั้นแหละ แต่นี้หยอดแล้วมากินหมดเลยนะคะ ยังไม่ได้ออกมาเก็บกินหมดเลย นี่ มาคุยเขี่ยกินหมดเลยพริกกำลังกิน ต้นน้อยนา บ้านเราเรียกว่ามะเขีย ดอกกุหลาบนี่ โอ้โห พิงเลยกุหลาบ กุหลาบ เขี่ยกินจนหมดป้าคำใสก็ไม่เคยปลูกก็ปลูกครั้งหนึ่งนะคะเนี่ย อันนี้ต้นแคนี่ป้าคำใสก็ปลูก ต้นแคส้มโอนี่ค่ะนี่ ป้าคำใสปลูกส้มโอนะคะ ก็สวยนะคะเนี่ย ก็จะไปนึ่งข้าวแล้ว เอาข้าวใส่หัวก่อน นึ่งข้าวก่อนเด้อ ข้าวไปตั้งก่อน ก็ตั้งหวดข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะก็ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ก็ ป้าคำใสก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วยขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ เอฟ ซี